สวัสดีครับ ผมเป้นะครับจากบริษัททรัพย์มั่นคงถาวร แปดแปดแปด นะครับในแบรนด์ Applegreen นะครับวันนี้นะครับ จะมารีวิวนะครับ Inverter Hybrid นะครับรุ่น สามพันห้าร้อย วัตต์ในระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ Mppt หนึ่งร้อย แอมป์ตัวนี้ในฝั่ง charger นะครับใส่แผงได้ตามสเปคข้างเครื่องนะครับ ห้าพัน วัตต์ Maximum เอ ซี Output นะครับแนะนำ สิบห้า แอมป์ เอ ซี แล้ววันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับทดสอบ กับเจ้าตัว High Volt นะครับ Hybrid High Volt สามพันห้าร้อย วัตต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ Mppt หนึ่งร้อย แอมป์นั่นเองนะครับอุปกรณ์ที่เราจะมาทดสอบนะครับมีกระติกน้ำร้อนนะครับ ประมาณ หกร้อย กว่าวัตต์ ตัวไมโครเวฟนะครับ maximum หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ วัตต์ นะครับแล้วก็พัดลมโรงงานนะครับไซส์อยู่ประมาณ สองร้อย วัตต์ เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้าน เราจะมาทดสอบว่าใช้งานเป็นยังไงอ่ะทีนี้ เรามาดูสเปค ด้านข้างนะครับสเปคของ Inverter นะครับ สามจุดห้า กิโลวัตต์นะครับในระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ อ่ะทีนี้เรามาเริ่มต้นการเปิดเครื่องนะครับการเปิดเครื่องที่ที่ถูกต้องนะครับตัวไฮโวลต์นะครับตัวนี้เนี่ยรองรับนะครับแผงในระบบไฮโวลต์นะครับค่าแนะนำอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ VOC หรือโวลต์ลอย นะครับตอนนี้เราต่อแผงอยู่ สิบสอง แผงอนุกรมนะครับ โวลต์ของแผงนะครับตอนนี้แดดก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ โวลต์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับผม แล้วก็แบตเตอรี่ที่เราใช้ก็เป็นแบตลิเธียมนะครับ สองร้อย แอมป์ในระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เครื่องนี้นะครับเบื้องต้นนะครับ เปิดเบรกเกอร์แบตเตอรี่ นะครับ เบรกเกอร์แบตเตอรี่ตัวนี้ก็เป็น เอ็ม ซี ซี บี นะครับหนึ่งร้อย แอมป์ นะครับ เปิดแบตเตอรี่เรียบร้อยนะครับ on on ปุ่ม Inverter นะครับ เครื่องจะอ่านแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็แรงดัน output นะครับไฟออกอยู่ที่ สองร้อย สามสิบ โวลต์โวลต์ เอ ซี ครับโวลต์ เอ ซี อ่าทีนี้เราก็จะเปิด แผงนะครับ พี วี เข้ามา สังเกตสัญลักษณ์รูปแผงนะครับ จะโชว์นะครับสักพัก พอเครื่องจับในส่วนของแผงได้นะครับลักษณะ จะชาร์จแบตแล้วก็ไปที่โหลดนะครับ เครื่องจะโชว์สถานะโวลต์แบตเตอรี่นะครับ จะโชว์ พี วี นะครับตอนนี้เขาชาร์จแบตอยู่นะครับ ที่เก้าร้อยกว่าวัตต์นะครับ ชาร์จลงแบตอยู่สามสิบห้าแอมป์ นะครับโดยประมาณนะครับ ประมาณ หนึ่งพัน วัตต์ นะครับ แอมป์แผงนะครับประมาณ สองจุดสาม แอมป์นะครับ โวลต์นะครับตอนนี้มาอยู่สี่ร้อยกว่าโวลต์นะครับจากสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ อ่ะทีนี้ผมจะ on ภาค เอ ซี นะครับเป็น เอ ซี input นะครับ พอเรา on เบรกเกอร์ เอ ซี นะครับสัญลักษณ์ Pure Sine Wave นะครับเขาจะ standby นะครับ แต่ยังไม่ถูกมาใช้นะครับสังเกตว่าถ้าถูกนำมาใช้เนี่ยจะเป็น เส้นประนะครับเหมือนแผงนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับกับเครื่องใช้ภายในบ้านนะครับ ตัวนี้กระติกน้ำร้อนนะครับกินไฟอยู่ประมาณหกร้อยกว่าวัตต์นะครับแล้วก็ ไมโครเวฟตัวนี้กินอยู่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับแล้วก็พัดลมฮาตาริโรงงานนะครับกินไฟอยู่ ประมาณสองร้อยวัตต์นะครับเดี๋ยวเราทดลองโหลดนะครับ โดยนะครับเดี๋ยวสังเกตที่ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมลอง test โหลดทีละตัวนะครับเป็น ตัวกาต้มน้ำร้อนนะครับ ขนาดประมาณหกร้อยกว่าวัตต์นะครับอ่ะ ตอนนี้ขึ้นไปที่หกร้อยหกสิบวัตต์นะครับ อ่ะ แล้วเดี๋ยวผมปิดนะครับจะ test ตัว ไมโครเวฟนะครับ อ่าว่ากินไฟนะครับอันนี้ผมเปิด maximum นะครับ อ่ากินไฟเกือบ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ อ่าทีนี้พัดลมนะครับ เปิดพัดลมนะครับ พัดลมกินอยู่ประมาณ เกือบสองร้อยวัตต์นะครับทีนี้ผมจะเปิดพร้อมกันนะครับจากพัดลมนะครับ เป็นกระติกน้ำร้อนนะครับ อีกหกร้อยวัตต์นะครับ อ่าตอนนี้ เกือบเก้าร้อยวัตต์แล้วแปดร้อยกว่าวัตต์นะครับบวกกับ ไมโครเวฟนะครับ อ่าตอนนี้ กินไป สองพัน วัตต์นะครับทีนี้มาดูในส่วนของหน้าจอ Inverter ครับ นะครับ แบตนะครับถูกดึงไป สี่สิบ แอมป์ในระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับตอนนี้โวลต์แบต ยี่สิบหกจุดหนึ่ง นะครับ Inverter นะครับจ่ายโหลดอยู่ประมาณเกือบ สองพัน วัตต์นะครับ นะครับ โหลดอยู่ประมาณเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไฟออก สองร้อยสามสิบ โวลต์นิ่งๆเลยครับ นะครับแผงเนี่ยเขาจ่ายอยู่ หนึ่ง หนึ่งจุดหก กิโลวัตต์หรือ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ อ่าแล้วก็แผงเนี่ยตอนนี้แดดลำไรนะครับวิ่งอยู่ประมาณ สี่ แอมป์กว่าถึง ห้า แอมป์นะครับ อ่าพอแดดมานะครับสังเกตแดดมาวิ่งไป หก แอมป์นะครับอ่าแสงแดดนะครับสวิงขึ้นลงนะครับกระแสแผงก็จะ แอมป์แผงก็จะขึ้นลงนะครับนี่ก็เป็น Input โวลต์นะครับเราต่อโวลต์ลอยเข้ามานะครับสามร้อย สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดโวลต์นะครับพอผ่านเข้าไปก็จะเหลือแค่สามร้อยกว่าโวลต์นะครับแต่แนะนำที่สี่ร้อยห้าสิบโวลต์ ดี ซี นะครับ เอ ซี นะครับ สังเกตว่า เอ ซี Standby นะครับ ต่อไปนะครับเราจะทดสอบนะครับต่อเฉพาะแผงนะครับแผงเพียวๆนะครับเรามาดูว่าโหลดใช้อะไรได้บ้างนะครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนโหมดนะครับ เบื้องต้นนะครับ ให้ปิด Output นะครับทั้งหมดออกก่อน นะครับถ้ามีเบรกเกอร์ก็สับเบรกเกอร์ เอ ซี Output ฝั่ง Inverter นะครับ ลงนะครับ สองปิดแผง นะครับ สามปิดแบตเตอรี่ นะครับ แล้วก็ปิดเครื่อง Inverter นะครับ เราจะเปลี่ยนโหมด เราจะใช้แต่แผงอย่างเดียวนะครับ เปิดแผงขึ้นมานะครับ เครื่องจะ พร้อมทำงานนะครับสังเกตว่า จะขึ้น บี พี นะครับ อ่าสังเกตว่าสัญลักษณ์แบตเตอรี่นะครับจะกระพริบสลับกัน ก็คือเขาทำงานด้วยแผงนะครับไม่มีแบตนะครับ ไฟออกสองร้อยสามสิบนะครับ โวลต์ลอยวิ่งอยู่ สี่ร้อยหกสิบ กว่านะครับในแดด ช่วงประมาณก่อนเที่ยงนะครับ มีเมฆนะครับ เปิด เอ ซี Output นะครับ นะครับทีนี้ ผมจะเริ่มนะครับ จ่ายโหลดนะครับทดสอบโหลดนะครับ ด้วยกระติกน้ำร้อนนะครับ ดูว่าสามารถทำงานได้นะครับแล้วจะตัดที่ เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวไหนนะครับ ตอนนี้กระติกน้ำร้อนทำงานไปแล้วนะครับ หกร้อยนะครับ สิบห้าวัตต์นะครับกระติกน้ำร้อนทำงานอ่ะทีนี้เปิดพัดลมครับพัดลมอีกสองร้อยวัตต์นะครับ อ่าตอนนี้ทำงานด้วยแผงนะครับแผงเพียวๆนะครับอยู่ประมาณแปดร้อยวัตต์นะครับ ครับแผงอยู่สี่ร้อยกว่าโวลต์นะครับ สองแอมป์นะครับเพราะแดดไม่ค่อยมีนะครับ ตอนนี้ทำงานด้วยแผงเพียวๆนะครับแผงจ่ายอยู่นะครับ แผงมาแปดร้อยกว่าวัตต์นะครับยังจ่ายไฟผลิตไฟได้อยู่สองร้อยสามสิบโวลต์นะครับ นะครับ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อ่ะทีนี้ผมจะ ลองเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกตัวคือไมโครเวฟ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับดูว่า นะครับถ้าเขารันผ่านหรือไม่ผ่านนะครับภาพจะออกเป็นยังไงนะครับ อ่านะครับ นะครับ ตอนนี้แดดหุบนะครับ อืม ระบบจะฟ้องหนึ่งห้านะครับ หนึ่งห้าก็คือในส่วนของ แผงเนี่ย ไม่สามารถ จ่ายโหลดได้นะครับ นะครับพอเจอโค้ดอย่างนี้นะครับให้ปิดโหลดนะครับ อืม แล้วก็ ปิดเครื่องนะครับ แล้วเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่นะครับย้ำว่าให้ปิดโหลดก่อนนะครับ ปิดโหลดนะครับปิดเครื่องนะครับ ให้เครื่องนั้น บูตขึ้นมาใหม่นะครับ อ่าตอนนี้โหลดพัดลมเรายัง เปิดไว้อยู่นะครับเพราะว่าเป็นเป็นโหลดค่อนข้างเบานะครับ เนื่องจากว่านะครับสังเกตว่านะครับแผงเนี่ย ศูนย์จุดห้า เองนะครับ อ่าสี่แล้วก็โวลต์เพราะแดดแดดหุบเมื่อกี้นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าจะใช้ในส่วนของ แผงอย่างเดียวนะครับแนะนำให้ใส่เต็มระบบนะครับก็แนะนำที่ประมาณสอง สองสตริงนะครับสี่ร้อยห้าสิบโวลต์ นะครับแต่ถ้าเกิดนะครับต้องการใช้งานแบบ Smooth นะครับก็แนะนำต่อแบต นะครับสักร้อยแอมป์ นะครับเพื่อให้เขาทำงานนะครับช่วงแดดหุบนะครับ ทีนี้นะครับพอเราใช้ จากแผงนะครับทุกครั้ง ที่เราจะเปลี่ยนโหมดนะครับ ทุกครั้งที่เราจะเปลี่ยนโหมดนะครับเบื้องต้นนะครับ ให้เราปิดโหลดฝั่ง output ทั้งหมด นะครับปิดโหลด นะครับ ปิดแผงนะครับ อ่าเมื่อกี้เราทำงานด้วยแผงนะครับทีนี้เราจะเปิดเปลี่ยนโหมดระบบทั้งหมดเริ่มเปิดแบตเตอรี่นะครับ อ่าเปิดแบตเตอรี่เสร็จ เปิดเครื่องนะครับ พอเปิดเครื่องเสร็จนะครับเครื่องเขาจะอ่าน แบตเตอรี่นะครับแล้วก็พร้อมจ่ายไฟนะครับ แล้วก็ไปเปิดแผงนะครับ นะครับเขาอ่านค่าแผงได้นะครับรูปสัญลักษณ์แผงก็จะขึ้นนะครับ เมื่อแผงทำงานนะครับเขาจะชาร์จแบตแล้วก็จ่ายโหลดนะครับ ถ้าเกิดบ้านเรามี เอ ซี นะครับก็เปิด เอ ซี เป็นตัวสุดท้ายนะครับ นี่คือขั้นตอนการเปิดปิดนะครับเมื่อ เราต้องการเปลี่ยนโหมดนะครับตอนนี้ นะครับ โหมดที่เราใช้อยู่นะครับ วิธีดูโหมดนะครับกด Enter นะครับ ค้างไว้ จนขึ้น ศูนย์ ศูนย์ นะครับ แล้วเลือก ศูนย์ หนึ่ง นะครับโหมดที่เราใช้อยู่คือ เอส บี ยู นะครับ Solar Battery แล้วก็ไฟฟ้านะครับจะเป็นสามระบบ นะครับ แต่หากว่าลูกค้านะครับ ยังไม่มีแบตแต่ต้องการใช้แผงกับไฟบ้านนะครับ แนะนำโหมด เอส โอ แอล นะครับ Solar แล้วก็ไฟบ้านนะครับ ถ้าอยากใช้เป็นโหมด ยู พี เอส นะครับก็ใช้เป็น ยู อี ไอ นะครับ แต่ถ้าเกิดมีครบนะครับแนะนำใช้ เอส บี ยู เป็นหลักนะครับ กด Enter อีกครั้งหนึ่งนะครับตัวโหมดจะเลิกกระพริบแล้วกด อี เอส ซี นะครับ เพื่อบันทึกนะครับเขาจะกลับมาหน้าหน้านี้ระบบก็เริ่มทำงาน ครับ ตัวต่อไปนะครับ ขออนุญาต test นะครับ แอร์นะครับเป็น top speed นะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน บี ที ยู นะครับขอ test เฉพาะแอร์ตัวเดียวเพราะว่า Air Top Speed เนี่ยนะครับ basic ของเขาเนี่ยกินกระแสอยู่ประมาณ สี่จุดห้า ถึง ห้า แอมป์นะครับในช่วงที่หลังจากสตาร์ทไปแล้วนะครับแต่นะครับช่วงสตาร์ทเนี่ยคอมเพรสเซอร์หรือคอยล์ร้อนข้างนอกทำงานทำงานเนี่ยจะกินกระแสอยู่ประมาณ สิบสาม แอมป์นะครับซึ่ง Inverter ตัวเนี้ย สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับ maximum กระแสเนี่ย เอ ซี จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า แอมป์ นะครับ สิบห้า แอมป์ เอ ซี นะครับ Air Top Speed นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน เนี่ยกินไปแล้วเวลาช่วงสตาร์ทเนี่ย ประมาณ สิบสาม แอมป์ดังนั้นขออนุญาต test ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกัน นะครับอ่าเดี๋ยว เปิดแอร์หน่อยครับ นะครับเดี๋ยวเรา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 จะมาดูกระแสนะครับ กระแสของ Air Top Speed นะครับช่วงสตาร์ทนะครับจะกินกระแสภาค เอ ซี อยู่กี่แอมป์นะครับ อ่าเมื่อกี้กระชากไป หนึ่งจุดสาม นะครับ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ นะครับ ไม่รู้ว่านะครับกล้องเราจับทันหรือไม่นะครับ อ่าตอนนี้ พอหลุดจากการกระชากนะครับหรือสตาร์ทนั่นเองนะครับจะกินกระแสนะครับภาค เอ ซี อยู่ที่ประมาณ สามจุดหก สามจุดเจ็ด แอมป์นะครับ กินกระแสนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สี่ แอมป์นะครับ หรือประมาณ เกือบแปดร้อยวัตต์นะครับ โหลดอยู่ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แอมป์นะครับ อ่าครับก็ จากการทดสอบนะครับกับโหลดไฟฟ้านะครับภายในบ้านนะครับด้วย Inverter นะครับ High Volt ของตัว Applegreen นะครับ สามพันห้าร้อย วัตต์ในระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับอุปกรณ์ที่แนะนำนะครับที่ใช้ได้นะครับตัวนี้ จ่ายโหลดนะครับ สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับอยู่ที่ประมาณนะครับ สิบห้า แอมป์ เอ ซี นะครับโวลต์ออกประมาณ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับแนะนำนะครับตัว ที่เรา test กันเนี่ยตัวนี้ หกร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับรวมกันก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย รวมพัดลมก็ ประมาณ สองพัน นะครับ สองพัน เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ละ นะครับอีก หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ก็เอาไว้ในส่วนของทีวี นะครับทีวีชาร์จมือถือนะครับแนะนำการใช้นะครับ อ่า Inverter ทุกรุ่นนะครับผมแนะนำนะครับการใช้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ power นะครับ max ของ Inverter นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของแอร์นะครับแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ top speed นะครับ ใช้ได้ นะครับแต่ run เพียงตัวเดียวนะครับแอร์กับ Inverter อย่างเดียวนะครับเพราะแอร์ top speed เนี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน เนี่ยกินกระแสอยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม แอมป์นะครับเหลืออยู่ประมาณ สาม แอมป์ เท่านั้นเองก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นตัว สามพันห้าร้อย วัตต์เนี่ย เหมาะสำหรับการใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะครับเป็นอุปกรณ์เช่นหม้อหุงข้าวนะครับไมโครเวฟพัดลม นะครับกาต้มน้ำร้อนทีวีมือถือหลอดไฟทั่วไปนะครับเครื่องใช้อุปกรณ์ช่างนะครับแนะนำ ได้ก็พวกหินเจีย นะครับ แล้วก็ตัว ตู้เชื่อมกับตัวไฟเบอร์ตัดเนี่ย นะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบให้อีกทีหนึ่ง นะครับว่าเขาเขียนไว้ว่า สองพัน วัตต์ นะครับจะใช้ได้กับตัว สามพัน วัตต์ได้หรือไม่ นะครับเราจะกินค่าสตาร์ทในช่วงที่เรา สตาร์ทตัวไฟเบอร์เนี่ยอยู่กี่แอมป์ นะครับ ยังไงก็ฝาก นะครับ สินค้าน้องใหม่นะครับแบรนด์ Applegreen นะครับตัวเจ้า สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับตัว high volt ในระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับตัวนี้ นะครับมี Mppt นะครับหนึ่งร้อย แอมป์เลย นะครับราคาก็ ไม่แพงครับยังไงฝากน้องใหม่ตัว high volt สามพันห้าร้อย วัตต์ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เรามีรุ่นใหญ่นะครับ ห้าจุดห้า กิโลวัตต์ สี่สิบแปด โวลต์ที่ ขายออกไปแล้วนะครับร่วม สองร้อย ตัวนะครับก็เป็นที่ถูกใจกับกับสาย high volt นะครับที่สามารถทำงานได้โดยไม่ต้องต่อแบตนะครับแต่ก็แนะนำให้ใส่แผงเต็มระบบนะครับก็สอง string string หนึ่งก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ยังไงวันนี้จากการรีวิวนะครับตัว สามพันห้าร้อย วัตต์ในระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์กับ อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้าน นะครับก็ ขอจบรีวิวนะครับเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ